ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผม สามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ 1650 การเก็บที่ไม่หยุดยั้ง ข้าจะให้หินเซียน1,500,000 ก้อนแก่ท่าน หญิงหูแหลมต้องการผลไม้เซียนหัวใจจันทรามาก นางจึงตะโกนราคาสูงอีกครั้ง จางลั่วเฉินไม่ต้องการขายผลไม้เซียนหัวใจจันทราในตอนนี้ เพราะเขาสามารถขายมาได้ในราคาสูงกว่ามาก ในร้านค้าเซียนด้านนอก อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นว่าผู้ฝึกฝนทั้งหมดจ้องมองเขาอย่างหลงไหล เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงดี ราชาแมงมุมแปดแขน มองเห็นทางตันที่จางลั่วเฉินกำลังเผชิญอยู่ เขาก้าวไปและพูดว่า ทุกคนได้โปรดใจเย็นๆ นี่คือผลไม้เซียนที่สามารถช่วยให้ราชาเซียนครึ่งขั้น และราชาเซียนเพิ่มพลังการฝึกฝนของเขาได้ พวกเจ้าเคยเห็นใครขายมันมาก่อนไหม จากนั้นราชาแมงมุมแปดแขนก็พูดกับจางลั่วเฉินว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะซื้อของมีค่าอย่างผลไม้เซียนหัวใจจันทราในร้านค้าเซียน ไม่ว่าเจ้าจะมีหินเซียนกี่ก้อนก็ตาม หากเจ้าต้องการเพิ่มมูลค่าสูงสุด เจ้าควรแลกมันกับสมบัติชิ้นอื่นที่หาซื้อไม่ได้ จะหมายถึงการแลกเปลี่ยนอย่างนั้นเหรอ จางลั่วเฉินกล่าว ถูกต้อง ราชาแมงมุมแปดแขนไม่ได้รับรายละเอียดเกี่ยวกับการประชุมแท่นตั้งชื่อเทพเจ้า ดังนั้นเขาจึงกล่าวว่า มีลานกว้าง10 หลาในการประชุมแท่นตั้งชื่อเทพเจ้า หนึ่งในนั้นมีไว้สำหรับการซื้อขาย และจะเปิดตอนเที่ยงคืน เจ้าสามารถไปแลกเปลี่ยนผลไม้เซียนหัวใจจันทราของเจ้ากับผลไม้เซียนชนิดอื่นได้ จางลั่วเฉินจดจำและกล่าวกับเซียนรอบๆว่า ขออภัยทุกท่าน ตอนนี้ข้าจะไม่ขายผลไม้เซียนหัวใจจันทราให้กับพวกท่าน ถ้าท่านต้องการมาจริงๆ โปรดไปที่ลานซื้อขายพร้อมกับผลไม้เซียนชนิดอื่น พวกเขาทุกคนรู้ว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะซื้อผลไม้เซียนหัวใจจันทราด้วยหินเซียน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้ผลักดันจางลั่วเฉินต่อไป ขณะที่พวกเขากำลังจะจากไป ชายผู้หนึ่งสวมชุดเกราะเซียนด้ายสีทองก็มาถึงสระน้ำเซียน มีหนามสีทองอยู่บนหัวของชายคนนั้น มีรอกคลื่นที่ทรงพลังออกมาจากตัวเขา และเลือดของเขาก็หนาแน่นจนเซียนทุกคนรู้สึกหวาดกลัว สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่ง อย่างน้อยก็ต้องเป็นราชาเซียนขั้นที่3ที่สามารถต่อสู้กับผู้ฝึกฝนระดับสูงได้ จางลั่วเฉินคิด คนหัวงูดูตกใจ ผู้พิทักษ์เกราะทอง เขาเป็นผู้พิทักษ์ชุดเกราะทองคำขององค์ทายาทจากราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ตี้ซู องค์รัชทายาทตี้ซูมาที่นี่ด้วยเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก องค์รัชทายาทนั้นจะมีคนติดตามเป็นกลุ่มใหญ่เสมอ หญิงสาวคนนั้นยินดีที่ได้เห็นองครักษ์เกราะทอง นางเดินไปหาเขาและถามว่า ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่คนเดียวล่ะ องครักษ์เหนือศิษย์พี่ของข้าอยู่ที่ไหน องครักษ์ชุดเกราะทองทักทายหญิงสาวและพูดว่า องค์รัชทายาทกำลังใช้ไม้บรรทัดแดงศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อรับผลไม้กิเลนระดับสูงสุด ดังนั้นเขาจึงไม่มีเวลามาที่นี่ หญิงสาวคนนั้นดูผิดหวังอย่างมากและบ่นว่า เขาไม่รู้หรือว่าข้าสามารถเป็นราชาเซียนได้หลังจากกินผลไม้เซียนหัวใจจันทราน่ะ ผลไม้เซียนหัวใจจันทราเป็นสิ่งสำคัญสำหรับข้ามากนะ ผลไม้เซียนหัวใจจันทราไม่มีอะไรเทียบได้กับผลไม้เซียนกิเลนสูงสุด ฝ่าบาทขอให้ข้าบอกท่านเจ้าหญิง ว่าเมื่อลานการค้าเสรีเปิดคืนนี้เขาจะนำผลไม้เซียนมาให้ท่านเพื่อปรับปรุงการฝึกฝนของท่าน องครักษ์ชุดเกราะสีทองพูดอย่างเย็นชา ราชาแมงมุมแปดแขนเย้ยหยันในระยะไกล <laughs> ไม่น่าแปลกใจที่นางหยิ่งผยองและดูถูกเซียนคนอื่นๆนางเป็นเจ้าหญิงของราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ตี้ซูนี่เอง จางลั่วเฉินอ่านหนังสือมากพอที่จะรู้บางอย่างเกี่ยวกับราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ตี้ซูซึ่งเป็น1 ใน 3ของราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์จากโลกฮวงเต้าซึ่งเป็น1 ใน 100ของโลกใหญ่ในจักรวาล แม้แต่โลกพันเกสรก็ไม่ติดอันดับ1 ใน 100เจ้าหญิงจากราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ตี้ซูมีภูมิหลังที่มั่นคง จางลั่วเฉินถามราชาแมงมุมแปดแขนว่า ผลไม้กิเลนสูงสุดคืออะไรล่ะมันมีอะไรพิเศษเกี่ยวกับมันมั่ง ดวงตาของราชาแมงมุมแปดแขนเป็นประกายและเขาก็พูดว่า มันน่าทึ่งมากข้าได้ยินมาว่าผลไม้สามารถช่วยสร้างพรสวรรค์ที่มีร่างกายสมบูรณ์สูงสุด และเซียนที่มีร่างกายสมบูรณ์สูงสุดที่กินมันจะได้รับโชคชะตาของพระเจ้า ผลไม้ช่วยให้ร่างกายสมบูรณ์สูงสุดได้เหรอ จางลั่วเฉินรู้สึกตื่นเต้น แม้ว่าเซียนที่มีร่างกายไม่สมส่วนจะหาได้ยาก แต่ก็มีอยู่บ้างในแต่ละโลกใหญ่ เทพเจ้าสามารถช่วยเซียนบางคนในการปรับโครงสร้างร่างกายที่ไม่สมบูรณ์โดยใช้พลังของพระเจ้าและเซียนที่โชคดีซึ่งได้รับมรดกจากมหาเซียนเช่นมู่หลิงซีก็สามารถปรับแต่งโครงสร้างร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ได้ ส่วนเซียนที่มีร่างกายสมบูรณ์ก็มีจำนวนน้อยกว่ามาก ส่วนเซียนที่มีร่างกายสมบูรณ์สูงสุดนั้นหายากมาก บางโลกใหญ่ไม่มีแม้แต่คนเดียว จางลั่วเฉินรู้สึกประหลาดใจ ราชาแมงมุมแปดแขนยิ้ม มันไม่ง่ายอย่างนั้นแน่นอน สภาพร่างกายของเซียนจะต้องบรรลุถึงระดับหนึ่งแม้จะมีผลกิเลนสมบูรณ์สูงสุดก็ตาม และเขาต้องได้รับความช่วยเหลือจากสภาพแวดล้อมพิเศษบางอย่างด้วย จะมีผลไม้สมบูรณ์สูงสุดมากมายในการประชุมแท่นตั้งชื่อเทพเจ้าแต่ละครั้ง และจะมีการแข่งขันที่ดุเดือดสำหรับแต่ละผลไม้ อย่าคิดถึงของมีค่าแบบนั้นเลย เฉพาะสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ระดับสูงสุดจากเขตแดนทรงพลังเท่านั้นที่จะมีพลังในการต่อสู้เพื่อพวกมัน สำหรับคนอื่นๆแล้วพวกเขาจะขายหน้าตัวเองเท่านั้นแหละ จางลั่วเฉินมองไปที่มู่หลิงซีในขณะที่เขาต้องการซื้อให้นาง มู่หลิงซีรู้ว่าจางลั่วเฉินต้องการทำอะไรนางจึงพูดว่า ยิ่งโครงสร้างร่างกายของข้าดีเท่าไหร่ข้าก็จะยิ่งยากที่จะฝึกฝน เซียนที่มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง จะบรรลุเป็นมหาเซียนได้ยากกว่ามากข้าไม่ต้องการให้โครงสร้างร่างกายแบบนั้นมาทำให้ความเร็วในการฝึกฝนของข้าช้าลง จางลั่วเฉินรู้ว่า มู่หลิงซีพูดเช่นนั้นเพราะนางไม่ต้องการให้เขาเสี่ยง การพยายามแย่งชิงของมีค่าจากผู้ที่ยิ่งใหญ่จากโลกอันทรงพลังจะเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ราชาแมงมุมแปดแขนก็พยายามพูดให้จางลั่วเฉินออกไปด้วย ผลไม้กิเลนสมบูรณ์สูงสุดมีลักษณะเป็นผู้ชายแต่ผู้หญิงคนนี้มีความเป็นผู้หญิงมากกว่ามันจะไม่ช่วยให้นางฝึกฝนโครงสร้างร่างกายสมบูรณ์สูงสุดแต่มันจะทำลายร่างกายของนาง จางลั่วเฉินขมวดคิ้ว มันเกี่ยวข้องกับลักษณะร่างกายด้วยเหรอ แน่นอนมันไม่ง่ายเลยที่มีร่างกายที่สมบูรณ์สูงสุดนะ ราชาแมงมุมแปดแขนกล่าว มู่หลิงซียิ้ม ได้ยินไหมล่ะ ผลกิเลนสมบูรณ์สูงสุดนั้นไม่มีประโยชน์แม้ว่าเจ้าจะได้รับมันมาก็ตาม จางลั่วเฉินต้องระงับความต้องการนั้นเนื่องจากไม่สามารถช่วยมู่หลิงซี ปรับแต่งร่างกายที่สมบูรณ์สูงสุดได้ ราชาแมงมุมแปดแขนออกตามหาของมีค่าอื่นๆ จางลั่วเฉินและมู่หลิงซีก็เดินออกไปเช่นกัน และหลังจากเดินหลายลี้จางลั่วเฉินก็เปลี่ยนเป็นรูปร่างอื่นโดยใช้การเปลี่ยนแปลง36รูปแบบไร้ร่องรอย เขาถอดเสื้อผ้าออกด้วย มู่หลิงซีมองไปที่เขาและถามว่าเจ้ากำลังทำอะไรเนี่ย รอข้าที่นี่ข้าจะไปเก็บผลไม้เซียนหัวใจจันทราอีก 2-3 ลูก จางลั่วเฉินยิ้มให้กับมู่หลิงซี และแสดงวิชากายของเขาและเดินกลับไปที่ริมขอบของสระเซียน สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่จากไปแล้วและมีใบหน้าใหม่ๆอีกหลายคนกำลังมองดูต้นไม้เซียนสีขาว คิดหาวิธีเก็บผลไม้เซียนหัวใจจันทราอยู่ จางลั่วเฉินไม่สนใจพวกเขาเขาถือขวดไม้เอาไว้ในแต่ละมือ และใช้คว้ามิติ สุบ กิ่งก้านบนต้นไม้เซียนสีขาวสั่นไหวและผลไม้เซียนหัวใจจันทราก็หายไปปรากฏขึ้นในโถไม้ของจางลั่วเฉิน ลูกที่สองลูกที่สาม ทุกครั้งที่เขาเก็บผลไม้เซียน มิติรอบต้นไม้เซียนสีขาวก็จะหนาแน่นขึ้นทำให้ยากขึ้นหลายเท่าในการเก็บผลไม้ หลังจากเก็บผลไม้เซียนหัวใจจันทราได้5ลูกฝ่ามือของจางลั่วเฉินก็เด้งกลับมาหลังจากที่เขาใช้คว้ามิติอีกครั้งและนี่ของเขาก็เจ็บปวดอย่างหนักราวกับว่าเขาเพิ่งกระแทกกับกำแพงเหล็ก พระราชวังเทพเป็นความจริงนั้นเหลือเชื่อจริงๆ แม้แต่พลังมิติก็ไม่สามารถทำลายมันได้ จางลั่วเฉินโบกมืออีกครั้งทำให้เกิดช่องว่าง รอยแยกมิตินั้น ถูกปิดโดยพลังที่มองไม่เห็นขณะที่มันบินไปยังสระน้ำเซียน จางลั่วเฉินดูสับสนและเขาผลักมือไปข้างหน้า ฝ่ามือของเขาถูกหยุดไว้ด้วยพลังที่เหนียวเหนอะหนะที่มองไม่เห็นและเขาไม่สามารถเข้าไปในช่องว่างเหนือบ่อน้ำเซียนได้ไม่ต้องพูดถึงการเก็บผลไม้เซียนหัวใจจันทรา พลังนั้นแข็งแกร่งเกินไปสำหรับข้าที่จะเก็บอันอื่นอีก จางลั่วเฉินถอนหายใจขณะที่เขารู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเขาออกจากสระน้ำเซียนพร้อมกับผลไม้เซียนหัวใจจันทรา5ลูกที่เขาเพิ่งเก็บและรวบรวมมากับมู่หลิงซี ทันใดนั้นราชาเซียนหญิงจากเผ่ามนุษย์ก็ตะโกนขึ้นเมื่อนางพบบางสิ่งที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับต้นไม้เซียนสีขาว ดูสิ ผลไม้เซียนหัวใจจันทราหายไป5ลูกนะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน มีเซียนไปเก็บพวกเขาเหรอ เป็นไปได้ยังไงไม่มีใครสามารถเก็บผลไม้เซียนชนิดเดียวกันได้5ลูกนะ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนชายฝั่งรีบวิ่งออกไปใช้วิชากายพยายามมองหาจางลั่วเฉิน ในขณะเดียวกัน จางลั่วเฉินก็กลายเป็นบุรุษผู้เรียบร้อยและเป็นหนอนหนังสือ เดินกับมู่หลิงซีปรากฏตัวที่ด้านล่างของเนินกระดูกสีขาวที่ห่างออกไปกว่า20ลี้ ความลาดชันของกระดูกสีขาวล้อมรอบด้วยโคลนที่มืดมน มีกระดูกบางส่วนโผล่ขึ้นมาเหนือโคลน ให้แสงสีขาวของเซียน และพวกมันทั้งหมดเป็นกระดูกของเซียนกระดูกบางส่วนปล่อยเปลวไฟสีขาว มีต้นไม้เซียนราชาผีอยู่บนเนิน และมีผลไม้ราชาผีกว่า20ลูกบนต้นไม้ที่กำลังผลิบาน มีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังหลายสิบคนยืนอยู่รอบเนินกระดูกสีขาว ต่างก็อยากได้ผลไม้บนต้นนั้น อย่างไรก็ตามเนินกระดูกสีขาวอันตรายมากเนื่องจากราชาเซียนที่ทรงพลังหลายคนได้รับบาดเจ็บแล้วนั่งอยู่ข้างๆร่างกายเต็มไปด้วยเลือด จางลั่วเฉินสังเกตความลาดเอียงของกระดูกสีขาวอยู่ครู่หนึ่งและเขาก็จากไปพร้อมกับมู่หลิงซีหลังจากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความลาดชัน หลังจากนั้นไม่นาน จางลั่วเฉินก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ของเขาและมาที่เนินกระดูกขาว ใช้พลังมิติและเก็บผลราชาผี4ลูก เขาจากไปในขณะที่ทุกคนจ้องมองเขาด้วยความตกใจ การเก็บผลไม้ราชาผีนั้นยากกว่าการเก็บผลไม้เซียนหัวใจจันทราดังนั้นจางลั่วเฉินจึงมีเพียง4ลูกในตอนสุดท้าย ในอีก2ชั่วยามต่อมาจางลั่วเฉินก็เก็บผลไม้เซียนได้17ชนิด สิ่งมีชีวิตในลานทิศใต้ด้านนอก ทุกคนรู้ว่าผู้ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดที่ฝึกฝนพลังมิติได้ปรากฏตัวขึ้นเขาเป็นบุคคลลึกลับที่มีทักษะที่น่าทึ่ง และเขาสามารถเก็บผลไม้เซียนได้ราวกับว่ามันเป็นผลไม้ของเขาเอง ผู้นำของโลกขนาดใหญ่คาดเดา มันจะต้องเป็นผู้ควบคุมมิติผู้ฝึกฝนมิติธรรมดาไม่สามารถทรงพลังขนาดนั้นได้ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ